ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเครื่องบินของเรากำลังจะลงจอดโปรดคาดเข็มขัดนิรภัย เยี่ยมมากแล้วลงจอดแล้วข้างนอกอากาศดีจริงๆ ลาก่อนทุกคน นี่มันอะไรกันเนี่ย ขนมงั้นเหรอดูในเครื่องของเราสิเลอะเทอะหมดเลย พอกันทีฉันต้องการยามเดี๋ยวนี้ มาได้เลย เร็วเข้า สวัสดีเดวิดฉันขอประกาศกฎใหม่ ห้ามกินขนมบนเครื่อง รับทราบ ที่ช่องของเรามีวิดีโอใหม่ไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกอย่างโอเคไหม ใช่เธอขึ้นเครื่องได้แล้วแต่ต้องทิ้งขนมไว้ที่นี่นะเธอมีขนมไหมหนูไม่มี งั้นต้องตรวจสอบกันสักหน่อยนี่คือเครื่องสแกนอัจฉริยะที่สามารถค้นหาขนมได้ แล้วมันอะไรกันเนี่ยเจอจริงๆเธอซ่อนอะไรไว้เอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ไม่นะลูกกวาดของฉัน อะไรกันเนี่ย นี่มันคือตัวอะไรตัวตลกเหรอ เออสวัสดีเออนั่นมันช็อตไฟฟ้านี่ ติดกับแล้วนายชอบของเล่นของฉันไหม ใช่มันตลกมาก เธอต้องการอะไรอีกอะ เธอจะมันที่หลังหูของฉันงั้นเหรอ แต่ต้องทิ้งไว้ที่ลังนะ แล้วนี่คืออะไร เอ้ยน้ำมันจากไหนกันเนี่ย นายต้องล้างหน้าสักหน่อยไง เข้าไปได้แล้ว ขอบคุณมากคุณยาม โอ้สวัสดีคุณแอร์โฮสเตส ฉันคือตัวตลก เอาที่นั่งของฉันอยู่ที่ไหนโอ้อยู่นี่เอง เธอเศร้าทำไมล่ะไม่ต้องเศร้านะฉันเป็นตัวตลกฉันทำให้คนหัวเราะได้
Oh, man!
อืมเธอไม่หัวเราะเอาล่ะได้เวลาทานอาหารของหวานแล้ว อืมสนิเกอร์สของโปรดของฉัน โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่จริงไม่น่าซ่อนไว้ในรองเท้าเลยอะ โอ้ว้าวนั่นมันนักบินเขาหล่อจังเลย เข้าไปได้ ใช่แล้ว ฉันสามารถปลอมตัวเป็นนักบินได้ ชุดยูนิฟอร์มเข้ากับฉันไหมและพอมีหนวดหล่อมากเลย เอาโค้กซ่อนไว้ในกระเป๋าแล้วก็ไปกันเลย สวัสดีคุณยามให้ฉันเข้าไปได้ไหม แน่นอนเดินทางปลอดภัย สวัสดีสาวสวยฉันเป็นนักบินนะ พร้อมบินหรือยัง เอาล่ะในนี้มีอะไรบ้างในนี้สวยดีนะ แล้วโค้กของฉันอยู่ที่ไหนอยู่นี่เอง เยี่ยมเลยฉันกำลังหิวน้ำอยู่พอดี โอ้ อะไรกันเนี่ย เออแล้วเธอเป็นใครคู่หูใหม่ของฉันงั้นเหรอเธอต้องเป็นคนใหม่แน่ๆนายอยากดื่มน้ำไหม ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วขอบคุณ ให้ตายเขาจะดื่มขวดน้ำของฉันหมดแล้วอะ โอ้โทษทีใครกันอีก โอ้จริงด้วยเราจะออกเดินทางกันแล้วงั้นเรามาบินกันเลยไหมคู่หู พร้อมไหม ฉันจะกดปุ่มให้หมด แล้วเป็นไงบ้างนายโอเคไหม นี่มันน่ากลัวจังเลยเราจะบินแล้วงั้นเหรอ ที่นี่น่ากลัวกว่าในห้องผู้โดยสารซะอีกอะ โอ๊ยฉันปวดท้อง นายช่วยดูหน่อยได้ไหม อะไร ฉันงั้นเหรอ ขับเครื่องบิน ฉันเนี่ยนะ ฉันเคยเล่นเกมน่าจะใช้ได้ละคิดว่าจะไม่เป็นไร โอ้ไม่นะ อักษรสีแดง ไม่ดีแล้ว ต้องกดตรงไหนอะฉันทำยังไงดี เรียนผู้โดยสารทุกท่านอย่าเพิ่งตกใจนะ ตอนนี้เราอยู่ในโซนพายุ มันทำให้เรารู้สึกคลองแคลงเล็กน้อย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย สัญญาณเตือนภัยงั้นเหรอโอ้ยเขายังชั่วเรากลับมาเหมือนเดิมแล้ว ทุกอย่างไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องมาจัดการกับนายกันเถอะ โอ้ฉันรู้แล้ว นายปลอมตัวมา นายเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ นิโคล เกิดอะไรขึ้น แล้วนั่นคือใคร เธอต้องออกไปจากเครื่องบินเดี๋ยวนี้เลยนะ เร็วเข้ากระโดดเลย bye bye คู่หู ช่วยด้วย ฉันไม่รู้วิธีใช้ร่มชูชีพ เอกสารเรียบร้อยดี นี่มันอะไรกันเนี่ย คิดแค่งั้นเหรอ ไม่ได้นะ ทิ้งขนมไว้แล้วเข้าไปได้ วันนี้คนเยอะมากเลย สวัสดีค่ะคุณลุง มันคืออมยิ้ม หนูจะวางไว้ที่นี่ และนี่คือพาสเวิร์ดกับตั๋วด้วย
Cool.
ทุกอย่างเรียบร้อยเข้ามาได้ ขอบคุณค่ะคุณลุง แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ดูเหมือนลูกกวาดเลย เธอจะหลอกฉันงั้นเหรอ หนูเหรอ หลอกอะไรกัน หนูไม่เคยหลอกใครจริงๆนะ อะไรกันเนี่ยน่ารักจังเลย ใครจะปฏิเสธเด็กๆได้ล่ะ เข้าไปได้ แล้วเข้า แล้วนี่อะไรอีก ให้ผมเข้าไปนะฮะ ไม่ไม่มีทางมันไม่ได้ผลหรอก เธอดูน่าสงสารแต่ไม่น่ารัก สั่งขนมมาแล้วขึ้นเครื่องได้แล้ว สวัสดีค่ะ หนูอยู่บนเครื่องแล้วโอ้ในที่สุดก็เข้ามาได้ ไม่มีพนักงานอยู่แถวนี้แล้วใช่ไหม เยี่ยมมาก ตอนนี้มาเติมของหวานเพิ่มความสดชื่นกันดีกว่า ลูกโปรดของฉัน จะผ่านเที่ยวบินนี้ไปได้ยังไงถ้าไม่มีมันกันแล้วก็อยู่บนหัวด้วย ขนมสุดโปรดของฉัน อืม มันเกือบถูกลุงยามยึดไปแล้วอะหลานชายใส่ชุดให้มันดีๆสิ เอ๊ะตาแกเป็นใครกันมาแซงคิวเนี่ย ใครกันแน่ที่แก เอานี่ไปเลยจะได้เงียบๆนะคุณย่า โอ้ฉันจะซื้อเรือยอชให้ตัวเอง ฉันยังมีอีกเยอะนะเรียกว่าการกุศลไง ฉันให้นายด้วย โอ้ใช่แล้ว นี่มันเงินเดือนของฉันเลย คนรวย ขึ้นเครื่องได้เลย ขอให้เดินทางปลอดภัย นี่มันอะไรกันเนี่ยสีน้ำตาลงั้นเหรอ โอ้ใช่ มันคือช็อกโกแลต แต่แกหลอกเราอะนี่เงินเล็กๆน้อยๆสำหรับเธอ ไปซื้อของอร่อยกินนะ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินแล้ว เบื่อหนวดเขาแล้วล่ะ ทองของฉันอยู่ที่ไหน นี่แหละของโปรดของฉัน อืม อร่อยจัง เธออยากลองบ้างไหม ไอ้คนหลอกลวง ออกไปจากเครื่องบินนะ ฉันไม่อยากเห็นนายอีกแล้ว ไปเดี๋ยวนี้เลย ตั๋วของคุณเรียบร้อยดี มีขนมหรือเปล่า งั้นก็บินให้สนุกนะ สวัสดีตอนบ่าย งั้นเข้าเรื่องเลยเธอมีขนมหวานไหม
ถามจริง ฉันมีของหวานที่ไหนกัน
โอ้นั่นกล้องสวยจังเลย ถ่ายรูปฉันได้ไหม ทำไมจะไม่ล่ะขอร้องนะ
อ๋อก็ได้
โอ้แล้วข้าวขออีกท่าหนึ่ง ตอนนี้แล้วก็มีขนมด้วย ห้ามมีขนมนะ ขอบคุณมากขอดูรูปหน่อยสิฮะ
อืม ไม่ ฉันไม่โชว์หรอก นี่นั่นมันกล้องของฉันนะ อย่าเอาไปนะ
เธอบอกว่ากล้องงั้นเหรอ นี่มันหลอกลวงกันชัดๆเลย
ขนมของฉัน กองช็อกโกแลตของฉัน ฉันจะกินมันให้หมด
นี่ออกไปได้แล้ว หยุดก่อน เธอเห็นป้ายนี่ไหม ห้ามขนมหวานและเครื่องดื่ม เอาโค้กของเธอมาให้ฉัน
ฉันจะดื่มให้หมดเอง ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว แอบเอาโค้กเข้าไปได้ยังไงดี ใช่แล้ว ฉันมีลูกโป่งแล้วก็โค้กด้วย เอามารวมกัน แล้วฉันจะมีทรวดทรงสวยๆ ฉันน่าทำหน้าออกจริงๆนะเนี่ย มันเข้ากับฉันมาก และตอนนี้ก็สามารถเผชิญกับยามสุดโหดได้
พระเจ้าช่วยนั่นมันนางฟ้าที่ไหนกันเนี่ย
เธอเรียกใครว่านางฟ้า แต่รูปร่างของเธอมันเจ๋งจริงๆ สวัสดีค่ะคุณยาม
คุณมีตาที่สวยมากจริงๆ
โอ้ขอบคุณ พอดีแม่ให้มา ขอพาสปอร์ตคืนนะ เข้าไปได้หรือยัง
เข้าไปได้เลยฮะ ฉันว่าฉันตกหลุมรักแล้ว เธอต้องการอะไร
ขอขึ้นเครื่องได้ไหม สวัสดีตอนบ่าย ฉันมาทันเวลาหรือเปล่า ถึงที่นั่งของฉันแล้ว มีแต่คนจ้องด้วย
โทษทีฮะ
เอาล่ะ ฉันรู้สึกหิวน้ำเป็นบ้าเลย
เออนั่นมาอะไรกันเนี่ย
อืม รู้สึกดีจัง ค่อยรู้สึกเป็นตัวเองหน่อย และตอนนี้ก็แหวน นี่ก็แหวนเพชรซี่
คนข้างๆฉันนี่แปลกมากเลย
เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นกด subscribe จะได้ไม่พลาด challenge สนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย